สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่จะพามา ยายจะพามาแกงหน่อไม้นะคะ หน่อไม้สดนะคะเนี่ย หน่อไม้สด หน่อไผ่ตรง เป็นก่อนเขา นี่ เป็นหน่อใหญ่ๆแล้วมาฝานแบบนี้นะคะ ฝานแบนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้มเสร็จแล้วก็ไม่ต้มนานนะคะ เพราะหน่อไม้มันหวานอยู่แล้ว ต้มเสร็จแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็เอามาใส่หม้อแล้วก็นี่น้ำยานางค่ะ น้ำยานาง ยายคั้นเองนะคะ แต่ว่าใส่ถุงเอาไว้ ใส่น้ำยานางเสร็จแล้ว ตั้งไฟ เดี๋ยวยายจะเอามาใส่อีกหน่อยนึงนะคะ น้ำยานางนี้มันน้อยไป อันนี้เครื่องแกงของเราก็มีข้าวเบือ แล้วก็ตำพริก หอมตะไคร้ค่ะใบมะกรูดนิดหน่อยแล้วก็พริกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ตอนไฟยังไม่ร้อนนะคะ ตอนหม้อยังไม่ร้อน ว่าข้าวเบือเราจะจับกันเป็นก้อนนะคะทุกคน คนให้ข้าวกระจายข้าวเบือเนี่ยข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวเอาไปแช่น้ำไว้นะคะ แช่น้ำให้นุ่มแล้วก็ กรองให้แห้งแล้วก็เอามาตำนะคะ จะทำให้แกงของเรามันแบบ มันจะแบบเหนียวๆอะค่ะ อร่อย เดี๋ยวยายไปเอายานางมาใส่อีกก่อนนะคะ ยายก็เอาน้ำยานางมาใส่อีกแล้วนะคะ เห็นไหมน้ำจะเยอะกว่าเก่านิดนึง แต่ไม่ต้องให้เยอะมากหรอกค่ะคลุกคลิกนะคะ คนๆไม่ให้ข้าวติดนะคะข้าวเบือ เครื่องปรุงก็ไม่มากมายค่ะ แกงอีสานง่ายมาก เครื่องปรุงก็มีนี่น้ำปลาร้าน้ำปลาผงนัวแค่นี้เอง ใครชอบรสดีก็ใส่ได้นะคะ นี่ ผักข้างเคียงก็มีใบนางรักแล้วก็ชะอมนะคะ ตอนนี้ใส่นางรักกับชะอมตอนที่แกงสุกแล้วนะคะ ทุกคน จ้ะเดี๋ยวยายจะเริ่มปรุงแล้วค่ะ เทไปเลยนี่ยายรวมกันแล้วอยู่ในเนี้ย ไม่ใส่หมดนะ เผื่อเค็มแก้ไม่ได้นะคะทุกคน บางคนก็จะใส่ ฟักทองด้วยนะคะ ใส่ฟักทองใส่ข้าวโพดใส่อะไรได้หมดค่ะก็เรียกแกงเปิด แต่นี่ยายแกงแบบ ธรรมชาติธรรมดาป่าบ้านเรา ไม่ได้แกงเปิด แกงเปิดก็ทำเหมือนกันนี่แหละค่ะ แต่ว่าใส่ผักเยอะหลายอย่าง ใส่ดอกฟักทองยอดฟักทองแล้วก็ใส่ ลูกฟักทองก็ได้ค่ะ ใส่บวบก็ได้ค่ะ ยายไม่ใส่ข้าวโพดอ่อนเขาก็ใส่นะคะ เวลาแกง แกงเปิดเขาเรียกแกงเปิด อันนี้เขาแกงธรรมดานะคะ มันจะชอบกินไม่เหมือนกันแต่ละคน นี่เห็นไหมเดือดแล้วน้ำยานางเดือดแล้ว น้ำก็จะขลุกขลิกประมาณนี้นะคะ หรือจะเอามากกว่านี้นิดนึงก็ได้น้ำอ่ะ ไม่จำกัดนะคะ แล้วแต่คนชอบ ของอร่อยแล้วแต่คนชอบนะคะ ตามใจทุกคน เราก็จะเดือดแล้ว ผักเราก็อยู่นี่แล้ว เตรียมเรียบร้อยทุกอย่าง รอแต่น้ำยานางสุกก็กินได้นะคะ แกงหน่อไม้ของยายก็สุกแล้ว ชิมแล้วค่ะ อร่อยแล้วค่ะ ลองทำดูนะคะทุกคน สูตรไม่ตายตัวนะคะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะคะ ใส่ได้เหมือนที่ยายว่านะคะ ใส่ยอดฟักทอง ใส่ฟักทองลูกก็ได้ ก็ใส่ ข้าวโพดอ่อน ใส่ข้าวโพดเม็ดข้าวโพดก็ได้ ฝานๆใส่ไปก็แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่วันนี้ยายไม่ใส่นะคะ ยายแกงเพียวๆเลยค่ะ แต่จะใส่นี่ค่ะ ใบนางรักกับชะอมของโปรดใส่ลงไปเลย พร้อมรับประทานได้เลยจ้า ทุกคนค่ะ หอม หอมฉุยเลยจ้า นี่ เห็นไหมคะ มาทานด้วยกันนะคะ ทำนะคะ ทำรับประทานนะคะ ทำง่ายๆจ้า ขอบคุณทุกคนที่มารับชม ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง รวยๆทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ